สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมายังสวนของคนเกษตรจชตนะครับวันนี้มา ติดตาม ทุเรียนนะครับที่ปลูกไปได้8 วันนะครับท่านผู้ชมครับ สัปดาห์กับอีก1วันนะครับ ก็เป็นทุเรียนพันธุ์มูซังคิงนะครับ เป็นกล้าทุเรียนที่ผม ชำเองนะครับแล้วก็อนุบาลไว้3 เดือนกว่าๆแล้วก็ได้นำมาปลูกนะครับเมื่อ7 วันที่แล้ว8 วันวันนี้นะครับ กะว่าจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมในวันปลูกนะครับแต่ว่าวันนั้น ปลูกใกล้ค่ำพอดีนะครับมันไม่ค่อยชัดก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ หลายคน สงสัย นะครับ ว่าทำไม ตนเองปลูกทุเรียนแล้ว ไม่โต นะครับไม่โตทำยังไงปลูกทุเรียนให้โตไม่ให้ตายไม่ให้เป็นโรคนะครับท่านผู้ชมครับ การปลูกทุเรียนครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องที่ ถ้าเราศึกษาก่อนนะครับ ก็ไม่พลาดครับท่านผู้ชมบางท่านนี้ไม่ได้ศึกษา ว่าทุเรียนเขามีความพิเศษต่างจากไม้ผลอื่นนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมต้นทุเรียนที่เรานำมาปลูกนะครับ ไม่จำเป็นต้องเอาต้นใหญ่นะครับ อย่างต้นนี้ประมาณ60 เซน70 เซนนะครับ หลักการง่ายๆนะครับ ก็คือเนี่ยครับต้องพูนโคนก่อนนะครับนี่เห็นนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นนะครับนี่นะครับพูนโคนขึ้นมานะครับโดยการพลิกดินนะครับโดยการพลิกดินตรงนี้ครับผมพลิกตรงนี้ก็ประมาณสัก1 เมตรได้นะครับ พลิกดินนะครับพลิกดินเป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนกับรถไถนานะครับ พอพลิกดินเสร็จก็ยกดินให้สูงขึ้นนะครับพูนให้เป็นรูปทรงเจดีย์นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้จอบนะครับ ปักตรงกลางนะครับพรวนตรงกลาง เสร็จแล้วก็เอาต้นลงปลูกเลยแค่นั้นนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าทุเรียนนะครับถ้าหากว่าเราปลูกในที่ที่เดิมเสมอแบบนี้นะครับ ที่ดินเดิมนะครับแล้วก็เรามาขุดหลุมแล้วก็มาปลูกเลยนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องราวของระบบรากนะครับเพราะว่าทุเรียนนี้ ความพิเศษของเขาก็คือ รากเขาต้องการอากาศนะครับในการหายใจ ในการถ่ายเทนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรายกโคกมาสูงหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมไม่ต้องทำโคก เรียกว่า ใหญ่ๆก็ได้นะครับถ้าหากว่า สวนของท่านผู้ชมนะครับมันน้ำไม่ขังน้ำไม่ท่วมนะครับ ท่านก็เพียงเนี่ยอย่างผมนะครับผม ท่านผู้ชมดูฝั่งนี้นะฝั่งนี้นะครับประมาณเมตรนึงได้นะครับเท่ากับ ไอ้ฝาบ่อ ส้วมนะ ถึงเมตร80 เซนก็ได้ประมาณนั้นนะครับ พลิกดินเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็พรวน ยกมาให้รูปทรงเจดีย์เสร็จแล้วก็พรวนตรงกลาง พรวนตรงกลางเสร็จแล้วก็เอา ต้น นะครับ มาปลูกไว้ตรงกลาง แค่นั้นเอง มาดูใกล้ๆครับมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ผมปลูกไปได้8 วันนะครับ ได้ฝน1 ครั้ง ฟื้นเลยนะครับท่านผู้ชมครับโอ้ยดูสวยมากนะครับ ได้ฝนเพียงครั้งเดียวนะครับ เมื่อวานซืนนะครับท่านดูครับต้นนี้ สดขึ้นมาเลยนะครับ เป็นทุเรียนที่ผมได้ อนุบาลแล้วก็ส่งให้กับ FC หลายคนหลายท่านนะครับ มาดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับให้ท่านดูจากข้างบนนี้นะครับ ดูจากข้างบนนะครับ ตรงกลางนี้นะครับท่านเห็นว่าเว้นไว้นะครับ เราเว้นเท่ากับถุง นะครับ ดินถุง เว้นไว้ หลายคนหลายท่านไม่เว้นนะครับพอไม่เว้นปั๊บ ไอการปรับสภาพของเขาจะมีปัญหาทันทีนะครับ ตรงนี้เราต้องเว้นเลยนะครับนี่ที่ท่านผู้ชมเห็นนี่ครับวงกลม เท่ากับถุงเดิมของเขานะครับ เราต้องเว้นไว้ แล้วก็พอเลยตรงนี้ไปนะครับ จนถึง มันเป็นหลังเตาใช่ไหมเราก็เอาหญ้ามาคลุมนะครับ คลุมเลย ท่านต้องเอาหญ้าแห้งนะครับ มาคลุมนะครับ นี่ คลุมลักษณะเป็นหลังเต่านะครับ แบบนี้เลย นี่ท่านเห็นว่าคลุมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เว้น มาดูใกล้ๆนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตรงนี้แหละครับหัวใจนะครับ หัวใจเลย นี่ให้ท่านดูนะครับ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ นี่ที่ส่วนที่ผมเว้นไว้นะท่านเห็นว่านี่นะครับ เว้นไว้ นะครับไอ้นี่ที่ลงไปนี่ก็อาจจะลมบ้างนะครับ นะอาจจะลมอาจจะอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็ดินเดิมนี่นะครับ ดินเดิม ดินที่มากับถุง นี่นะครับท่านผู้ชมเห็นนะครับ นี่ที่ดำๆนี่ นี่นะครับนี่ตรงเนี้ย ตรงนี้เราต้องเว้นนะครับท่านผู้ชมครับต้องเว้นนะครับ เพื่อให้เขาปรับสภาพได้เร็วที่สุด เพราะว่า เขาอยู่ในถุงเดิมนะครับ เป็นถุงเล็กนะครับ แล้วก็ด้านข้างจะมี พลาสติก ด้านข้างจะเป็นพลาสติกหมดเลย การระบายอากาศได้ทางรูที่เขาทำไว้นะครับ ถุงชำที่เขาทำไว้ แล้วก็กลับข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้เป็นส่วนใหญ่เพราะนั้น ข้างบนนี้หัวใจเลยนะครับ เขาจะระบายอากาศถ่ายเทอากาศข้างบนนี้เราต้องเว้นไว้ถ้าท่านผู้ชม ไม่เข้าใจตรงนี้นะครับ บางท่านนี้ถมนะครับ ถมมาถึงตรงนี้เลย ไม่ได้นะครับท่านดูนี่รากเดิมนะครับ ให้ดูใกล้ๆนี่เห็นไหมรากเดิมผมก็ไม่ถมอะไรเลย นะครับเอามาตั้งไว้เฉยๆนะครับท่านผู้ชมครับ นี่นะครับ หัวใจมัน เทคนิคการปลูกนะครับ นี่ ท่านจะต้องไม่ไปยุ่งอะไรเลยนะครับ ตรงนี้ เอาแค่เอาเขามาลงดินนะครับ แล้วก็จากที่เขาอยู่ในถุงนะครับ ให้เขามาอยู่ในดิน แค่นั้นเอง แล้วก็ดินด้านบนก็อยู่เหมือนเดิมเราอย่าไปยุ่งอะไรมันเลย นี่นะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันเลย แต่ด้านข้างนี่นะครับ เมื่อเราเอาถุงออก เขาจะได้มีพื้นที่ในการ ชอนชัยนะครับ รากแล้วก็จะทำให้เขาเติบโตในวันต่อๆไปนะครับ นี่ลงไปได้8 วันครับท่านผู้ชมดูความสวยงาม นี่คือตาที่ เสียบนะครับ นี่เป็นต้นพื้นเมืองนี่ร่องรอยนะครับ เสียบนะครับ นี่ นะครับ ดูยอดนะครับ ก็สวยงาม ผมก็ส่งให้ FC ยังไม่ครบนะครับ มีอีกไม่กี่ท่านและ 4-5 ท่านนะครับ ก็คงจะครบท่านที่ รออยู่นะครับใจเย็นหน่อยครับ เนื่องจากว่า ผมจะพยายามรอจังหวะนะครับ ให้ใบเขาเป็น คือพยายามให้ยอด ไม่อ่อนแบบนี้ ถ้าอ่อนแบบนี้มันจะส่งไม่ได้นะครับ นี่ ยอดจะต้องไม่อ่อนนะครับ พยายามเอายอดที่มันไม่อ่อน แล้วก็พยายามที่จะให้เป็นถ้าเป็นใบ เพสลาดพอได้หน่อยนะครับ แต่ถ้าเป็นยอดอ่อนๆนี่ผมไม่อยากให้เอาไปนะครับ บางครั้งก็รอต้องรอจังหวะนะครับ โอเคนะครับพาท่านผู้ชมนะครับ เทคนิคการปลูก แล้วก็หลายคนถามว่าแล้วพอปลูกไปได้นี่ กี่วันถึงจะเริ่มให้ปุ๋ย นะครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้นะครับ10 วันนะครับ10 วัน ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับ ขาดอีก2 วันได้8 วันขาด2 วัน ผมก็จะให้ปุ๋ยทั้งใบนะครับ ท่านผู้ชมครับให้ปุ๋ยทั้งใบ นะแล้วก็พอได้สักเดือนนะครับ พอได้สักเดือนหนึ่ง รากเขาเริ่มเดินนะครับ ผมก็จะให้ ปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ท่านผู้ชมครับ ให้ปุ๋ยสั่งตัด ต้นประมาณนี้ก็1ช้อนกาแฟ นะครับ1ช้อนกาแฟตามคลิปที่ผมเคยทำให้ท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยว พอได้อายุ1 เดือนนะครับ ผมก็จะมาสาธิตนะครับ เมื่อก่อนผมเคยให้อยู่ประมาณ3 เดือนนะครับ3 เดือนถึงจะเริ่มให้ปุ๋ย สั่งตัดนะครับ พอมายุคนี้นะครับ ผมได้ ปรับ ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้ใส่ได้ตั้งแต่เล็กๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการ ให้เขาได้ทำงานร่วมกันระหว่างปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยทางใบ แล้วก็ปุ๋ยสั่งตัดนะครับ ให้เขาได้ทำงานพร้อมๆกันไป ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ช่วงยังไม่ถึงเดือนนะครับรากเขาก็ยังไม่เดินออกนะครับ รากเขายังไม่เดินออกเพราะนั้นปุ๋ยสั่งตัดยังไม่จำเป็น แต่ปุ๋ยทางใบนี้ให้ได้เลยนะครับ ของผมนี่ก็ มีอีก2 วันนะครับ ก็จะให้ปุ๋ยทางใบ แล้วก็ ผมจะให้ปุ๋ย อินทรีย์ นะครับ กับปุ๋ยสั่งตัดพร้อมกัน เพื่อสะดวกประหยัดเวลานะครับ ก็คือพอครบ1 เดือนนะครับ ผมก็จะ นำไม้มาปักนะครับ ปัก4 มุมแล้วก็หยอดปุ๋ยนะครับ ต้นขนาดนี้ผมใส่เพียง1ช้อนกาแฟเท่านั้นนะครับ ก็เป็นปุ๋ยสูตร ทุเรียนเล็กนะครับ หลายคนหลายท่าน ก็ ถามหาอยู่นะครับ ว่าปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ อยากได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ พร้อมที่จะ บริการส่งให้กับทุกท่านนะครับ ที่อยากจะได้ทุเรียนเล็กนะครับ เพราะว่าหลายท่านนะครับ ปลูกทุเรียนแต่ หาปุ๋ยทุเรียนเล็กไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะในท้องตลาดจะเป็น ทุเรียนเป็นปุ๋ยสูตร 15 15 หรือว่า 16 16 นะครับ แต่ทางสวนนะครับ ตอนนี้ได้ ผลิตปุ๋ยเพื่อใช้เองนะครับ เพื่อใช้เอง แล้วก็ใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับ ใช้มาหลายต้นไม่ใช่หลายรุ่นนะครับ ใช้มาหลายต้น เพราะว่าทางสวนนี้ก็จะปลูกทุเรียนหลายรุ่นนะครับ หลายรุ่น คือทำไปแต่งไป นะครับ บุกเบิกไปเรื่อยๆ ก็ได้ปลูกใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ต้นที่โตสุดก็ ในแปลงนี้ก็2 ปีพอดีนะครับ เพราะนั้น ท่านที่ ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ถ้าหากว่าท่าน อยากจะได้ปุ๋ย ทุเรียนเล็กนะครับ เป็นปุ๋ยสั่งตัดก็สามารถที่จะทักทายตามเบอร์มาได้เลยนะครับ นี่นะครับตามที่ท่านเห็นนะครับ นี่เป็นทุเรียนมูซังคิง ที่ผมอนุบาลแล้วก็จำหน่ายให้กับ FC ตามที่ท่านได้เคยชมอยู่ทางช่องนะครับ แล้วก็ต้นนี้ผมปลูกเอง วันนั้นผมปลูก10 กว่าต้นนะครับ10 กว่าต้นว่าจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำนะครับ ทวนใหม่ครั้งนะครับ พอได้10 วันนะครับ การดูแล พอได้10 วัน ผมก็เดี๋ยวจะฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ แล้วก็พอได้30 วันนะครับ ผมก็จะเริ่ม ให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ให้ปุ๋ยอินทรีย์ นะครับ ให้ปุ๋ยอินทรีย์ ต้นขานี้ผมให้1 แก้วเลยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นวัสดุปรับปรุงดินนะครับ เพราะในส่วนผสมของ ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าวัสดุปรับปรุงดินนะครับเขาจะมีพวก สารปรับปรุงดินนะครับ มีเอ็มมีจุลินทรีย์ต่างๆ ผสมมาในปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปใช้ ปุ๋ยหมักอะไรอย่างนู้นนะครับ มันอันตรายมันเสี่ยงนะครับ บางท่านนี่หมักเอง พอหมักเองแล้วพอมีปัญหาแล้วส่งรูปมาให้ผมดู แล้วก็ ผมถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรก็ปรากฏว่ากลายเป็นปุ๋ยที่หมักเองนะครับ อันตรายครับทุเรียนเป็นพืชพิเศษนะครับ รากเขาจะอ่อนไหวง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นซื้อเถอะครับปุ๋ยอินทรีย์นะถ้าท่าน อยากจะใช้ปุ๋ยที่ท่าน หมักเอง ก็ให้เขาโตสัก3 ปี 4 ปีนะครับ ก็ให้แล้วกัน นะครับ ตอนเล็กๆนี้อยากจะแนะนำให้ท่านใช้ปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าวัสดุปรับปรุงดินจากโรงงานแล้วกันนะครับ ที่เขามีจำหน่ายทั่วๆไปนะครับ ต้นขนาดนี้ผมใช้1 แก้วนะครับ ก็โรย นี่เลยครับนี่ตามหญ้านี่ครับนี่นะครับ โรยบนไปเลยนะครับโรยบนไปเลยนะครับโรยบนไปเลย นี่ตามทรงพุ่มเนี่ยครับตามที่ผมทำที่ท่านเห็นนะครับนี่ เป็นวงกลมอย่างเงี้ยนะเป็นหลังเป็นกระตะคว่ำอยู่นะครับนะ ก็ให้ไปได้เลยหว่านไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ผมก็จะให้ปุ๋ย สั่งตัด4มุมนะครับ4มุม ในวันเดียวกันนะครับ เมื่อต้นก็ได้30วัน เพราะนั้นพอหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำซ้ำ เดือนละครั้ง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 นะครับ สำหรับปุ๋ยอินทรีย์กับปุ๋ยทุเรียนเล็กนะครับ ก็เป็นปุ๋ยสั่งตัดนะครับปุ๋ยทุเรียนเล็กท่านที่อยากจะได้ก็ทักทายมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนปุ๋ยทางใบก็10วัน15วันแล้วแต่เราว่างช่วงไหนเราก็มาฉีดช่วงนั้นนะครับ ถ้าหากทุเรียนของท่านมีปัญหาเรื่องราวของโรคอะไรแบบนี้นะครับท่านก็ค่อยมา ฉีดกันลงกันราให้นะครับตอนนี้ผมปลูกได้แค่8วันก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ต้นก็ยังสวยดีนะครับครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งคลิปนะครับ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน เรื่องราวของทุเรียนเล็กนะครับนำมาฝาก เกษตรกรมือใหม่นะครับผู้ที่อยากจะปลูกทุเรียน นะครับ อยากจะปลูกทุเรียน ปลูกยังไงให้รอดนะครับเดี๋ยววันไหนที่ผม ปลูก ช่วงที่มันไม่มืดไม่ค่ำนะครับเดี๋ยวจะทำให้ วิธีการปลูกง่ายๆนะครับท่านไม่ต้องไปทำให้ยากครับทุเรียนนะครับไม่ต้องไปทำให้ยาก โดยเฉพาะท่านที่อยากจะปลูกไว้หลังบ้านนะครับ แต่หัวใจมันอยู่ตรงนี้เลยก็คือการ ยกโคกนี่นะครับนะทำโคกประมาณ เส้นผ่าศูนย์กลางสัก1 เมตรนะครับหรือว่า80 เซน นี่นะครับตามนี้เลยถ้าท่านทำตามนี้ได้แล้วก็ ท่านไม่ต้องให้ปุ๋ยอะไรมากมาย ทำตามผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือให้อินทรีย์ให้ทางใบ แล้วก็ให้ปุ๋ยสั่งตัดทุเรียนเล็กนะครับ ดูแลไปเรื่อยๆนะครับสนุกสนใจสอบถามข้อมูล การปลูกทุเรียนให้ได้ผลนะครับทำยังไง โดยเฉพาะมือใหม่ก็ทักทายมาตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับ คลิปนี้ขอบคุณครับลาไปก่อนนะครับฝากไลค์ฝากแชร์กันด้วยนะครับ นี่คือมูซังคิงนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้วครับ